มื้อนี้มีไผได้เบิ่งบอลผู้หญิงบ่ ไทยกับแคมโบเดีย รอบนี้ไทยเปิดก่อนยิงเลยจ้า โอเค รอบนี้ยอมรับไทยเปิดก่อน 7-0 จบที่ 7-0 มาหยัง มาให้ไทยยิงติ จากแคมโบเดียได้เป็นแคมโบเบ <laughs> โอเค เข้าสู่เมนูมื้อนี้ก็รู้สึกว่าสาแก่ใจแล้วล่ะ เมนูมื้อนี้คืออาหารทางภาคใต้ คั่วกลิ้งหมูที่เอื้อยมักกินแฮง อาจสิบ่คือต้นตำรับเป๊ะๆ อย่าดราม่ากันเด้อ ข้อยเป็นคนอีสานแต่ว่ามักกินจ้ะ เอาหมูสับมารวนให้สุก ใส่กะปิลงไป 2 ช้อน แล้วก็ตามด้วยพริกแกงคั่วกลิ้ง แล้วบัดนี้เฮาก็พยายามยีๆ โคเลโคเลให้เพิ่นเข้ากันดี ผัดๆ ไปอยู่นี่หอมคักหอมแน่ พอเข้ากันดีแล้วก็ปรุงรสด้วยน้ำตาลแล้วก็น้ำปลาส่ำนี้จ้ะ แล้วก็ทำการผัดโคเลโคเลให้เพิ่นเข้ากันดีจ้ะ แล้วก็ใส่ลูกโดด บักพริกสด พริกไทยสด อันนี้ก็ตามชอบเลยเด้อ แต่เอื้อยนี่มักบักพริกไทยสดแฮง เฮาก็ทำการผัดไปให้บักพริกกับบักพริกไทยนี่สุก ผัดไปผัดมาจนแล้วๆ ล่ะ สุดท้ายก็ใส่ใบบักกูดซอย แล้วก็ผัดโคเลพอเพิ่นเข้ากันส่ำนี้ล่ะจ้ะ ก็เรียบร้อยแล้ว พร้อมสวบ มื้อนี้เอื้อยก็สิกินแบบง่ายๆ ฉลองชัยชนะ ราดข้าวไปเลย ฮาดแบบจุกๆ ไปเลย ไข่ดาวอีกสองหน่วย ไข่ต้มบ่เอาให้คัมโบเดียไป บ้านเฮาบ่มีสะตอก็มีแต่เม็ดกระถิน ก็ขออนุญาตสวบเลยละกัน
อร่อย อร่อยมาก กับลูกโดดเด้อ บ้านเฮาบ่มีสะตอ มีเม็ดกระถิน กินกับเลย
จัดจ้าน เผ็ดแซ่บ ถูกใจ อร่อย very good.